สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้ช่วงของพักรบพัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดปฏิบัติงานช่าง ชุดช่างพัฒนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสองดำเนินการขุดสระเก็บน้ำในไร่นาของพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ของบ้านซับม่วงหมู่สองตำบลโคคานอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ